สวัสดีจ้ายินดี
ต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้คนบ้านจานมีเมนูบ้านๆแซ่บๆพี่น้องส้มปลาขาวพี่น้องมาแกล้มด้วยบักพริกพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้าขาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องมาลงมือกันเลยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้
ส้มปลาขาวพี่น้องเบิ่ง
เป็นตาแซ่บหายเด้พี่น้องจ้ามา แซ่บพี่น้อง
แบบกำลังสม
กำลังแซ่บแบบ แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง
มา กัดบักพริกแกมโอ้ยพี่น้อง
เข้ากันหลาย
โอ้ยพี่น้อง แซ่บแห้ง บ่เคยกินนะพี่น้อง ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่มักกินดิบกะเฮ็ดสุกก็ได้พี่น้อง
แซ่บคือกัน
พี่น้องข้าวติดมือ เบิ่งพี่น้อง ขาวจั๊วะ แซ่บคัก กินกับข้าวเหนียว แม่นถือกันคักพี่น้องเอ้ย มา คุยคำใหญ่ๆตอนใหญ่ๆไป แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง มีแต่คำว่าแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง หมู่เจ้าว่า บักพริกก็หวานหวานเลยพี่น้อง บักพริกน้อย บักพริกบ้านบอกเพิ่นว่า
หวานคัก มาพี่น้อง
เบิ่ง ห่อลูกโดด แซ่บแฮงพี่น้อง ข้าวเหนียวกับคำใหญ่ๆ
คุย
<laughs> เล่นกลบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินส้มปลาเป็นโตแบบนี้แบบโดนหรอ คันได้แซ่บแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้องเบิ่ง ขาวจั๊วะ โอ้ยแซ่บแฮงแซ่บอีหลีพี่น้อง
อันนี้
เบิ่งพี่น้องโตปลานี่แบบ
ขาวแบบ
ขาวจั๊วะแล้วเพิ่นก็เอาก้างแบบว่า
ออกอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่ง เนี่ย
หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย มาพี่น้องคำใหญ่ๆโลด แซ่บแฮง
เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย ข้าวก็ติดมือ เบิ่งตอนนี้หั่นพี่น้อง เบิ่งเจ้าว่า แซ่บ แซ่บอีกแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ก็มีแต่คำว่าแซ่บเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอา
สิสีกปลาตัวใหญ่เลยเอ้าเบิ่ง
พี่น้อง
จำน้ำมันก่อนนะ แซ่บแฮง น้องเอ๋ย ใส่ข้าวคำใหญ่ๆ